ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ ต่อ EP 2นะครับผม ตอนนี้คุณแม่ศรีไพรก็มาถึงแล้วนะครับ <laughs> เสื้อแดงนะครับผมคุณแม่ศรีไพรนะครับผม เมื่อกี้ก็คุณแม่สุวรรณีก็ ป้อนไปก่อนแล้วนะครับผม อันนี้เป็น EP 2นะครับ มาคนละคันนะครับผม <laughs> มาคนละคันมาคนละเทียนะครับผม นะครับเพราะว่า แม่สุวรรณีออกมาธุระ ที่อำเภอก่อนแล้วนะครับผมคุณแม่ศรีไพรก็เดินทางมาตามหลังนะครับผม ไม่ได้แวะไปที่บ้านนะครับ แต่คุณแม่แวะมาหานะครับแวะมาหาศรีนวลนะครับก็จากนี้ไปก็เกือบจะ20 โลนะครับ10 กว่าโลนะครับ นี่ครับต่อด้วย EP 2นะครับแม่ๆนะครับผม ขอบคุณแม่ๆนะครับ ที่แวะมา แวะมาเยี่ยมนะครับ แวะมา ให้กำลังใจนะครับผมมาหาศรีนวลนะครับ อยากเจอนะครับผมก็แวะมา <laughs> ครับผม ถ้าผ่านไปทางไหนก็แวะมา หาได้นะครับผมแม่ๆนะครับผม <laughs> โอ้
ต้นกล้วยมีแต่ต้นงามๆเลยแต่เต้คันน่ะนะเต็มอยู่
กินครับกินหมด <laughs> กินหมด บ่กินแตะปีกล้วยนี่บ่กินแตะปีครับ ปีบ่กิน ครับผม <laughs> ครับกล้วยนะครับศรีนวลกินทุกอย่างนะครับ ประเภทต้นกล้วยใบกล้วยนะฮะ นะครับผม แต่ที่ไม่กินก็คือปลีเขานะครับผมเขาไม่กินปลีนะ จ้าเร็วจ้าหน่อยจ้าหน่อย
จ้าเร็วเสียงเร็ว ขอบคุณค่ายังคุณยังไม่ขอบคุณเลยเสียง ขอบคุณเสียง
<laughs> ตกใจ <laughs> ตกใจนะครับผม ตอนนี้แม่หมูแม่สุวรรณีน่าจะไปหาอะไรมาให้อีกนะครับผมนู่นมาครบแล้วนะครับ ทั้งสองคันนะครับผม มาคนละคันนะครับผม <laughs> ให้หมดเครือกินหมดเครือครับผมอ๋อจังเลย เอา นี่ ของสายกินของแท้นะครับผม มีตั้งเกลือยัดเก่าเดียวเดียว โอ้ยตะกาแห้งนะครับผม
ที่เรา
เบิ่งน้ำมันเพิ่นสิย่อยอีกแล้ว
ให้บายแน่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 
ครับผม
บายแน่ให้บายแน่
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
บายแน่ให้บายว้ายบายแน่เนี่ยบายแน่
ครับ
บายแน่บายแน่บายแน่
อาชิดเลยครับ
เจ้า
<laughs> หานิ่งห้าวห้าวเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปกันห้าว
เอา
หานิ่ง <laughs> ว่าใครโยกอยู่ตลอดครับ สายโยก <laughs> ถ้ากินยังได้โยกอยู่ตลอด
เอาดูเสียงดังดัง
ครับ <laughs> ลูกก็เต็มรถอยู่ <laughs> ครับคลิปนี้ก็ <laughs> ขอขอบคุณนะครับทั้งคุณแม่สุวรรณีและก็คุณแม่ศรีไพรนะครับ ที่มาเยี่ยมนะครับ ผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับผม
ตามควันขึ้นครับ
ขอขอบพระคุณคุณแม่มาก ๆ เลยนะครับผมที่เมตตาศรีนวลนะครับ ครับแล้วก็เจอกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ